สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกันนะครับใน เลขเด่น 2 ตัวบนตรงนะครับและ 3 ตัวตรงนะครับ จากคลิปที่นำเสนอไปก่อนหน้านั้นนะครับที่เด่นหลัก10เด่นหลักหน่วยเด่นหลักร้อยนะครับ ผมได้จับชุด เอามาจับชุดเป็นชุด 2 ตัวตรงนะครับ และ3ตัวตรงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นได้นำชุด 2 ตัวคู่โต๊ดนะครับ กับ3ตัวโต๊ดนะครับ ซึ่งอันนี้จะต่างจากชุดที่ผมมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เพราะชุดที่วางไว้ตรงนี้เป็นชุด 2 ตัวตรงและ3ตัวตรงนะครับ แต่ชุด คู่โต๊ด เอาจากสูตรเด่นมาชนกันนะครับ ประกบกับอีกสูตรหนึ่งจะเป็นชุด3ตัวโต๊ดไม่ปักหลักนะครับ ซึ่งในชุด3ตัวโต๊ดไม่ปักหลักผมก็เน้นอยู่ให้15ชุดนะครับ ซึ่งอาจจะมีบางชุดนะครับ มาตรงกับ ในชุด3ตัวตรงนี้นะครับ แต่เหตุที่เป็นชุด3ตัวตรงนะครับ ก็จะมีการตัด บางส่วนออกไปนะครับ จากในชุด3ตัวโต๊ดนี้นะครับ เพราะว่า จะอาศัย ตาม เด่นดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ซึ่งในชุด3ตัวโต๊ดนั้นไม่ได้มองถึงจุดนี้นะครับ สำหรับในชุด2ตัวตรงนะครับ หลักสิบก็จะมี5 6 7 8 9 0นะครับ คือเลขที่เหลือออกจาก ดับนะครับ มีดับ1ดับ2ดับ3ดับ4ดับที่หลัก10นะครับ เหลือ5 6 7 8 9 0นะครับ ผมก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็จะมี ดับนะครับ ดับหลักหน่วยมี1มี6มี5มี3มี6มี0 1 3 5 6 0จะดับที่หลักหน่วยนะครับถ้าหากสูตรนี้ไม่ผิดนะครับ ซึ่ง นำ2สูตรนะครับเด่นหลักหน่วย2สูตรมาชนกันนะครับ มาชนกันแล้วนะครับ และตัดด้วยเลขดับตรงนี้นะครับก็จะเหลือ เด่นหลักหน่วยเหลือแค่7กับ8นะครับ แต่สำหรับข้างล่างนี่คือตัวกันนะครับ ตอนแรกผมให้กันแค่2กับ4นะครับ แต่ตอนนี้ผมเพิ่มมาอีก2ตัวคือ1กับ3แม้1กับ3จะติดดับอยู่นะครับ แต่ผม ยึดเอาเลขดับ เอาตัวนี้มาพิจารณาด้วยนะครับ เลขดับหลัก10นะครับ เพราะทุกทีมันจะมาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ที่ผ่านมามันจะเข้าที่หลักหน่วยอยู่1ตัวนะครับ มีอยู่งวดเดียวที่ผ่านมานะครับที่ออก979มั้งครับ ที่ไม่เข้าที่หลักหน่วยนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานี่ก็จะเข้าอยู่ที่หลักหน่วย1ตัวนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเอามาเป็นตัวกันนะครับ กันไว้ที่หลักหน่วยนะครับ เพิ่มเป็น2 4 1 3นะครับ ซึ่งผมก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แต่ตัวเด่นตามสูตรหลังตัดดับแล้วนะครับจะมีแค่7กับ8นะครับ7กับ8ในการจับชุดนะครับ2ตัวนะครับท่านก็คง พิจารณาใน6ตัวนี้ว่าตัวไหนน่าจะมานะครับ แต่ทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ตามกระแสแล้วที่ดังตอนนี้คือเลข6นะครับ ดังกันที่เลข6ซึ่งผมก็คิดว่าใน6ตัวนี้ผมจะเลือกออกมาแค่2ตัวเองนะครับ สำหรับ ชุดตัวอื่นนะครับท่านก็ลองไปพิจารณาเอามาจับคู่กับหลักหน่วยนะครับถ้าท่านคิดว่า เป็นตัวไหนใน6ตัวนี้นะครับแต่ผมจะดึงมาแค่8กับ0นะครับ8กับ0หลัก10นะครับ เพราะคิดว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เลข8นะครับกับเลข0นะครับ ก็จะมี07 08นะครับตัวที่ผมระบายสีเข้มนี้สีแดงนะครับเป็นตัวที่ เด่นตามสูตรคงเหลือนะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียวนี่ก็คือตัวที่ผมเอามากันไว้นะครับในกรณีที่ ดับหลักหน่วยดับไม่อยู่นะครับ และก็ ดับหลัก10มาโผล่ที่หลักหน่วยนะครับคือ 1 2 3 4 ผมก็อาจจะมากันไว้ณตรงนี้นะครับ ก็ลองเอาพิจารณาดูนะครับถ้าหาก ในชุดสีเขียวนะครับตัวกันของผมนี้ตรงกับของท่านก็ถือว่า คงจะมีโอกาสถูกนะครับ แต่สำหรับตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่แค่4ตัวนี้นะครับ โดยนำ2ตัวนี้มาประกบนะครับคือ8กับ0นะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่5ที่6ที่7ที่9นะครับก็มีโอกาสมาได้นะครับแต่ผมให้น้ำหนักอยู่ที่8กับ0นะครับ คือ2แถวนี้นะครับดังนั้นในชุด2ตัวตรงนะครับ ในงวดนี้นะครับในท้ายที่1ผมจะเน้นอยู่แค่ หลัก10คือ8กับ0นะครับ ส่วนหลักหน่วยก็มี7กับ8กัน1 2 3 4ไว้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่12ชุดนะครับ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ซึ่งผมจะจับไปชุด3ตัวตรงให้นะครับโดยใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็จากสูตรนี้นะครับ ซึ่งหลักร้อยมันก็จะมีดับ1 3 7 8 9นะครับ เลขที่เหลือจากดับนะครับเอานำมาตัดกับเลขเด่นหลักร้อยนะครับ ก็จะเหลือ2 4 5 6นะครับ กัน8นะครับ แต่ในตรงนี้ผมไม่ได้กัน8ไว้ให้นะครับ เพราะผมให้8อยู่ที่ หลัก10แล้วนะครับ ผมก็จะไม่จับ8ที่หลักร้อยนะครับ ก็จะจับแค่2 4 5 6นะครับ นี่คือ4ตัวนี้ นำ4ตัวนี้นะครับ2 4 5 6เอามาชนกับ ชุด2ตัวตรงตรงนี้นะครับก็จะได้ทั้งหมด ในชุดที่เห็นนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 2 14 28 ชุดนะครับ ใน28ชุดนี้เป็นชุด3ตัวตรงนะครับ ท่านก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็หาสูตรดับหลักมาตัดอีกทีนะครับ หรือตัวดับทุกหลักมาตัดออกนะครับให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ ตอนแรกก็ท่านต้องพิจารณาก่อนว่าท่านจะเล่นหลักร้อยใน4ตัวนี้ท่านคิดว่า หลักร้อยน่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ในเมื่อคิดว่าถ้าหากคิดว่าเลข2จะมาหลักร้อยท่านก็มองเฉพาะแถว2นะครับ ท่านก็ พิจารณาเพราะแถว2โดยหาเลข ดับหลักหรือดับทุกหลักมาตัดออกนะครับ ก็คิดว่าในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ มีบางชุดจะตรงกับ 3ตัวโต๊ดนะครับณตรงนี้นะครับ ใน15ชุดนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าหากมันมาชนกันก็ถือว่าจะมีโอกาสมามากนะครับ มีความเป็นไปได้มากนะครับ สำหรับหลักร้อยนะผมก็คิดว่างวดนี้ก็คงจะไม่มีพลาดนะครับ2 4 5 6นะครับน่าจะมาตัวหนึ่งนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่ง น้ำหนักนะครับ ก็จะอยู่ที่เลขคู่นะครับงวดนี้นะครับหลักร้อยนะครับ น่าจะอยู่ที่เลขคู่ แต่ ความเป็นไปได้มันก็ไม่แน่นอนนะครับซึ่งมันก็พลาดมา2งวดแล้วนะครับ ถ้าหากมาเลขคี่ก็คงจะไม่หนีเลข5นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ แต่ในชุด2ตัวตรงนะครับ มันจะอยู่ใน6ตัวนี้นะครับ เพียงแต่ผมจะเน้นอยู่ที่8กับ0นะครับ8กับ0โดยตัวประกบก็จะตัวเด่นก็มี7กับ8ตัวกันก็มี2 4 1 3นะครับ ก็คิดว่า ในชุด3ตัวตรงงวดนี้นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะถูกนะครับ งวดที่แล้ว3ตัวตรงผมให้ไปมันผิดอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ผมเน้นที่9มันมาที่0นะครับซึ่ง0มันก็เป็นตัวรองแต่ผมไม่ได้เอามาจับคู่ให้นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในสูตรอยู่แล้วนะครับหลักร้อยงวดที่แล้วก็ไม่ผิดนะครับ เป็นไปตามสูตรเพียงแต่ผมไม่ได้เอามาจับชุดให้นะครับ ผมไปจับชุดเน้นนะครับดังนั้นงวดนี้นะครับผมหลักร้อยผม เป็นไปตามสูตรหมดเลยนะครับผม ไม่มีตัวเด่นตัวรองนะครับให้น้ำหนักเท่ากันนะครับ ก็เลยจะดูมากชุดนะครับดังนั้น ก็อยู่ที่ว่า ชุด2ตัวตรงนะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ5 6 7 8 9 0นะครับ ตัวเด่นหลักหน่วยก็มี7กับ8นะครับตัวกันก็จะมี1 2 3 4นะครับ ชุดที่ผมดึงออกมา ที่เน้นให้ก็จะมีอยู่แค่ เฉพาะตรงนี้นะครับ แต่หากท่านคิดว่าเลข5มานะครับก็มาจับกับ7 8นะครับ1 2 3 4ถ้าคิดว่า6มานะครับ ซึ่งเป็นเลขดังตามกระแสตอนนี้นะครับ ก็เอามาจับกับในชุด หลักหน่วยตรงนี้นะครับหรือจะเป็นเลข9เลข7นะครับ แต่ผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่เลข0กับเลข8นะครับที่น่าจะมาที่หลัก10งวดนี้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับชุด2ตัวตรงนะครับ และ3ตัวโต๊ดนะครับซึ่งงวดนี้ก็มี จะมานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมานำเสนอในชุด2ตัวล่างซึ่ง ยังไม่ได้เอามานำเสนอให้ได้ชมนะครับซึ่งคิดว่างวดนี้ก็คงจะมีโอกาส ที่จะถูกนะครับเสียดายงวดที่แล้วนะครับมัน ที่ผมวางไว้ให้เป็น90มันออก09นะครับ ก็ดูว่างวดนี้2ตัวล่างนะครับที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ จะเข้าอีก หรือไม่นะครับก็ลองติดตามดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิป2ตัวตรงและ3ตัวโต๊ด3ตัวตรงนะครับนี่คือ3ตัวตรง ก็จะคงมีอยู่แค่นี้นะครับตัวที่ผมระบายสี แดงนี้นะครับคือ ชุดเด่นนะครับ สีเขียวนี่คือชุด รองนะครับ ก็คิดว่าถ้าหากสูตร เด่นดับหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยไม่ผิดพลาดนะครับชุด2ตัว นะครับตรงก็น่าจะอยู่ใน2แถวนี้จับชนกันนะครับแต่น้ำหนักผมให้อยู่ที่8กับ0นะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามา รับชมนะครับเพื่อผมลงคลิปต่อไปท่านจะได้ทราบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยนะครับเพื่อ จะให้เพื่อนๆของท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ สำหรับในชุด2ตัวตรงนะครับ และ3ตัวตรงนะครับที่ผมนำเสนอก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับฝากเอาไปพิจารณานะครับ หาตัวดับมาตัดออกนะครับ พิจารณาที่หลักร้อยก่อนว่าใน4ตัวนี้ ควรจะเป็นตัวไหนหลักร้อยนะครับแล้วก็ เลือกเฉพาะใน แถวนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปตามนี้นะครับ ถ้าหาก10หน่วยที่ผมดึงมา มี0กับ8นะครับ แต่ถ้าหากมา5กับมา6หรือ7หรือ9นะครับท่านก็เอามาชนกับ7 8 2 4 1 3นะครับหลักร้อยก็เอาตัวนี้เข้ามาประกบนะครับก็จะเป็นชุด3ตัวตรงนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ